เอ้าชิบหาย Robux หมดโอ้โหทำไมดีเนี่ย งั้นผมขอแนะนำร้าน เอ อาร์ ที Shop ครับทุกคนก็ที่สำคัญเขายังรับเติม อาร์ วี Free Fire พับ จี ด้วยนะครับผมก็มาซื้อกันเยอะผมสำหรับร้าน เอ อาร์ ที Shop มันก็ไปดูคลิปกันเลยครับผมน้องชายโอเคครับผมโอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็อยู่กับผมอีกแล้วประเดิมเช่นเคยนะครับเต้ย CH ก็คือกูไม่อยากพูดเยอะแยะเลยแหละก็มึงต้องแปลกใจไหมกูแล้วกันนะทุกคนน้องชายโอเคพี่ก็คือพี่ก็เสียใจนะว่าที่แบบพี่ทำคลิปช้าแต่น้องชายน้องรักของพี่คือจะดูคลิปพี่ไหมน้องชายน้องชายจะทิ้งพี่ไหมน้องชายน้องชายจะทิ้งพี่ชายหรอเออน้องชายจะดูคลิปพี่ไหมใครดูก็บอกกันได้นะผมหัวว่ะ คือวันนี้มันก็เอาเอาประเด็นหลักๆคือเราทำคลิปแบบว่า แบบว่าเอ่อสอนทำ skin ห้า skin ที่แบบว่าเป็น skin ของอัปเดตมาใหม่ละกันนะครับผมก็ด่านนี้ก็ไม่ส่วนในหนึ่งด่านละกันเดี๋ยวผมจะมาสอนทำด่านนี้ก่อนผมว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรละกันก็ใครที่อยากดูคลิปนี้แล้วพี่ขอแบบว่าสักสามอะไรละกันนะเป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับผมก็จะพัฒนาทำคลิปต่อไปละกันขอบคุณที่ทุกคนไม่ทิ้งพี่นะครับก็ไม่รู้คนดูจะดูหรือเปล่าอ่ะทำคลิปห้า skin อ่ะทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละแต่พี่เพิ่งกลับมาบ้านแหละพี่ก็อยากจะรีบทำให้ทุกคนดูอะครับก็มาดูกันได้นะผมก็โอเค ไม่ตายเฮ้ย เฮดจอดตายชี สามสองหนึ่งเคคลิปนี้ใครอยากดูกันแล้วก็สามอะไรนะผมก็อย่าลืมลดเสียงฟังด้วยจ้ะงั้นก็เริ่มต้นดูคลิปได้เลยครับผม Let's go โอเคทุกคนมาแล้วเข้ากันมาในเกมแล้วใช่ไหมครับก็ขั้นตอนแรกง่ายๆเลยครับผมเราต้องเล่นแบบปกติไปก่อนแล้วกันนะครับโอเค แล้วก็เอ้ย โอ้โหกูแตกกันเลย แตกหรือเปล่าเรามาดูกันเอ้ยโอ้โหที่นัดเดียวตายเลยโอ้ แม่งทุกคนพี่ท้อไอ้ซัดขอไฟนะคำหยาบเนี่ยก็ให้เรานะครับเดินไปฝั่งนู้นตอนกลางคืนนะย้ำว่าตอนกลางคืนนะครับมันจะมีบิ๊กฟุตให้เราไปฆ่าบิ๊กฟุตนะครับแต่ก็ข้อดีของการเอา skin แรกที่เราจะพาไปเอาก็คือ ถ้า skin ทำได้ skin แรกก็ของ map ก็คือเราจะได้ทุกคนเลยนะผมก็ ใช่หลังหลังหลังก็ว่าหลังใช่ป่าวะ โอ้โหก็จะเจอหลายๆเลยเชื่อ คนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ก็ถือว่าเก่งก็ถือว่าโอเคก็ถือว่ากูดอะถือว่าถือว่าถือว่าใช้ได้ ถือว่าโอเคอะน้องชายแล้วกูจะไปฝั่งนู้นยังไงวะเฮ้ยกูอยากไปเนี่ยน้องชายจะบอกพี่ดิกูท้อว่ะ ทำทำอะไรกูไว้ทำอะไรกูไว้ทำอะไรกูไว้ทำทำอะไรกูไว้ ทำฟันไม่งมีเหมือนไส้ไอ้ปืนนี้ก็โดดสองครั้งได้ไอ้ชี ลายก็ลายพี่อาจจะเฟี้ยวนะน้องชายปุ๊บเจอกับเจอกับเจียวไม่เรื่องแสงนะครับถึงลายพี่จะเฟี้ยวเกี่ยวที่อะไรวะกูอยากรู้ ไป เฮ้ยอ้าวไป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  แน่นอนนะเห็นไหมให้บิ๊กฟุตมาให้เราไปฆ่านะครับเราก็จะได้ skin มา หัวแม่งเลยเห็นไหมแล้วก็ดูขวาล่างแล้วเราจะได้นะแต่ว่าพี่ได้มาแล้วนะมันจะขึ้นปะวะไม่ขึ้นนะคนที่ได้แล้วก็จะไม่ขึ้นให้เรามาอิงบิ๊กฟุตตรงนี้นะอันนี้คือด่านแรกนะผมก็จะให้จบเลยแล้วกันดูพี่เล่นไปก่อนแล้วกันนะ ผมก็ยิงหัวไม่โดนเลยเฮ้ยตอนนี้พี่หมูตกนะครับ อืม อืมสวยไปสวยไป เฮ้ยผมว่าเราต้องเจอกันแหละสามต่อหนึ่ง ปุ๊บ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 โดนเออโดนเอาที่เพื่อนสวย ต้องหล่อยอะไรมั้ง โอเคก็มาครับเต้ยเซ็ตก็มาแล้วโหลอะไรเงี้ยเอ้ย โอเคเอ้ย เยอะเกินมึงเยอะเกินให้กูไม่พักให้ผ่อนเลยเฮ้ยหลู โอเคโอเคไปโอเคทุกคนโอเคโอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอีกด่านหนึ่งครับผมอันนี้ก็เป็นตัวที่สองนะครับที่เราจะพามาเอานะผมก็อันนี้ง่ายๆนะผมใครอยู่ตรงนี้ก็มันก็ชิวๆเลยครับผมน้องชายก็ให้เรานะครับกูขอค่ะเอ้ยให้เรานะครับเดินมาทุกคนเห็นห้องแดงๆไหมเดินมาแล้วก็เข้าบ้านหลังหลังหลังน้ำตาลน้ำตาลหรือเรียกว่าบ้านหลังโง่ก็จะไม่ด่าพี่ใช่ไหมครับน้องชายมึงจะด่ากูนะกูขอลองก็ให้เราเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็ตัว E นะเห็นไหมเก็บเหล็กปั๊บเรียบร้อยเก็บเหล็กแล้วก็ฆ่าสามตัวฆ่าสามตัวนะคุณนับไปเลยมาสามตัวโอเคแล้วก็จะได้ skin มาสุดเรียกว่าเท่หรือเปล่าไม่รู้ว่าตายได้นะมันจะเป็นต้องฆ่าติดต่อกัน ถ้าน้องแบบไม่ไม่เก่งแบบยังไงเดียไม่เก่งประมาณพี่ก็เดี๋ยวฆ่าเดี๋ยวฆ่าเดี๋ยวฆ่าสามตัวเห็นไหมดูดูขวาล่างนะดูขวาล่าง เรียบร้อยได้แล้วก็ผมก็ชนะพอดีเลยนะเฮียเรียบร้อยเราได้ skin เรียบร้อยมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวพาไปดู skin กันเลยนะครับโอเค โอ้ยเดี๋ยวกูติดลิขสิทธิ์พอดีเฮ้ย ก็ให้เรานะครับดูตรงนี้ผมได้มาสองนี่ผมได้มาสองหรือสามตัววะอันนี้ตัวแรกอันนี้ตัวเมื่อกี้ที่เราได้มานะ แล้วก็บิ๊กฟุตที่เราได้มาสองตัวแล้วนะครับสองสองตัวใช่ปะ ใช่ตอนนี้เราได้มาสองตัวละสามดิถ้าผมนี่สามตัวอันนี้ตัวนี้ได้มาจากการเดี๋ยวผมพาไปเล่นด่านหนึ่งแล้วกันนะครับด่านไหนวะ ด่านนี้ safe house ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ safe house เอ้ย safe house บิ๊กฟุตนี่มาคนลืมโอเคเราจะไปด่านต่อไปก็คือจะพาไปเล่นด่านของอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกแล้วกันอีกสามตัวเออเอ้ยเราบอกอีกสามตัวตอนนี้เราบอกไปสองตัวใช่ไหมครับโอเคอีกสามตัวเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปดูเลยครับน้องชายโอเค ก็เอาเป็นว่ากูที่เกียจหาเซิร์ฟธรรมดานะเซิร์ฟวีน่าจะทำได้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูสองอันครับก็แต่อันที่สามผมก็รู้นะแต่ก็เดี๋ยวทำพร้อมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวอันนี้คือเราจะบอกว่าวิธีการทำไอสกิลไอไอ skin อันที่สามคุณจะพูดรัวๆทำเชี่ยเหรอวะก็คือ ขอโทษด้วยนะน้องชายก็ก็คลิปพี่อาจจะออกมาไม่ดีพี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับโอเคก็คือพี่อยากให้ทุกให้พวกมึงตลกอะมึงมึงขำดิฮ่าฮ่าฮ่าอย่ามีน้ำตาซ่อนอยู่อย่าขำเลยงั้นนะก็เป็นว่านะครับก็เราจะมาสอน skin อันนี้ง่ายๆนะ skin ด่านของ เรียกว่าเดซี่นะครับผมนี่ด่านอันที่สี่เลยนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนคืออันนี้ง่ายจริงนะง่ายมากๆเลยนะครับผมก็โอเคอันนี้เป็น skin ที่สามแล้วใช่ไหมครับที่เราสอนในวันนี้โอเคส่วนสอง skin ที่เหลือก็ผมว่าค่อนข้างที่จะยากนิดนึงแต่ก็มันไม่ได้ยากสำหรับน้องชายของพี่ใช่ไหมน้องชายใช่ปะน้องชายของพี่มันเก่งอยู่แล้วใช่ปะคอมเมนต์ด้านล่างด้วยว่ามึงเก่งกันนะใช่ไหมเออเจกเต้ยซีมันโนหนึ่งเลยปะแต่กูโนสองพอแล้วคนดูพี่โนหนึ่งแต่พี่โนสองพอนะจ๊ะน้องชายจุ๊บ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับโอเค มึงรีบๆ game over ดิมันช้าจังวะเฮ้ย <laughs> พี่ขอโทษด้วยจริงๆนะที่พี่แบบทำคลิปช้าเพราะว่าพี่ไปเที่ยวต่างจังหวัดมาแล้วกันนะครับโอเค กด ไอ ดี point ไปก็อันนี้คือจะค่อนข้างที่จะง่ายพี่ทำไปแล้วนะพี่ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้คือง่ายจริงนะถ้าคนแบบ backstep เป็นหรือไม่ไม่เป็นก็ได้หาลงหาหล่อยก็ก็ได้นะครับผมก็ถ้ามันมันคือมันดีอย่างหนึ่งนะภารกิจเนี้ยแบบไม่ใช่แบบมึงรับภารกิจแล้วคือห้ามตายก็คือตายได้ก็เหมือนกันนะก็เขาจะได้ให้มึงกระโดดเข้าไปตรงบันไดครับผมใช่แค่นี้แหละแล้วก็ กดตัว E อ่ะเห็นไหมหน้าจอจะแดงใช่ไหมครับแล้วก็ให้เรานะครับใช้ดาบฟันใครก็ได้ให้ตายนะดาบฟันใครก็ได้ให้ตายแล้วให้ตายเลยนะแบบให้ตายเลยนะครับก็จะได้ skin ไอ้นี่มาครับผมเดี๋ยวให้ดู หน้าจอก็ยังแดงอยู่นะจอมึงทำเสร็จอ่ะเออเอาตรงแล้วก็จะได้ skin ไอ้นี่มาครับผมนี่ไอ้ skin ตัวนี้ครับผมนี่โคตรเท่ใช่ปะใช่ปะน้องชายใช่ปะเดี๋ยวให้ดูให้ดูเดี๋ยวให้ดู โอ้หน้าจอแดงนะนี่นี่โอ้โหก็เท่เหมือนกันนะครับนี่ตัวเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้นะโอเคต่อไปเป็น skin ที่สี่นะที่เราจะพาไปดูในวันนี้นะน้องชายโอเค skin ตัวนี้เลยโอเคตอนนี้เราก็ได้ทำการรีรีแบบรีหมดหมดแล้วนะครับโอเคก็ขั้นตอนแรกคือง่ายๆครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่บูชายัญกันก่อนมึงกูเรียกถูกปะวะน่าใช่นะน้องชายก็เดี๋ยวเราคุยกันเป็นกันเองดีกว่านะผมไม่อยากให้คุณแบบว่าสวัสดีครับผมวันนี้เจอผมคือมันไม่ใช่ไงคุณให้มึงคุยกับกูแบบปกตินะครับผมโอเคก็ให้เรามาตรงนี้นะผมก็มันจะมีบูชายัญอยู่ทั้งหมดห้าหัวกะโหลกนะครับเดี๋ยวดูหนึ่งสองสามสี่ห้าก็หัวกะโหลกแรกที่เท่าที่เท่าที่พี่รู้นะครับก็อันนี้อันที่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ที่หนึ่งนะเห็นไหมเนี่ยอ่ะกดตัว E ไปเลยครับผมเราได้หนึ่งหัวกะโหลกแล้วนะครับโอเค แล้วก็หัวกะโหลกที่สองถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอยู่ตรงนู้นนะผมนี่โอเค สองแล้วมันก็ผมก็ไม่ค่อยรู้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับอ่าสอง อะไรอีกอะ โอเคแล้วก็ตรงนี้อีกสามนะผมโอเคสามตอนนี้ผมมีรู้ตอนนี้ผมรู้อยู่สามสี่จุดเองนะครับสามนะโอเคตรงนู้นหรือเปล่าวะ หาแป๊บ โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราได้สามแล้วนะครับก็หาไปยาวๆครับผม เอ้าเจอแล้วอันที่สี่โอเคต่อไปที่ห้านี่คือผมจำได้เด็ดเลยครับผมเพราะว่ามันเป็นที่ที่หายากที่สุดนะครับแต่ก็เป็นที่ที่หาได้ง่ายที่สุดเหมือนกันนะครับมึงเข้าใจคำว่ายากไหม ก็ให้เราขึ้นไปตรงไอ้มึงเห็นข้างบนตรงนั้นไหมครับก็ให้เราขึ้นไปข้างบนก็น่าจะง่ายสำหรับคนดูพี่นะเพราะว่าน้องชายพี่มันเก่งอยู่แล้วใช่ไหมน้องชาย อย่าตกนะถ้ามึงตกนี่คือมึงไม่ใช่น้องชายกูเลยนะโอเคพอเราครบห้าแล้วใช่ไหมครับแล้วก็กระโดดลงไปเลยปิ้วเรียบร้อยลงไปแล้วนะครับก็ให้เรานะครับอ่ามาตรงนี้เลยครับผมไอ้ตรงที่บูชายัญเหมือนเดิมอะแล้วกดตัว E นะครับผมก็จะได้ skin มาใช่ป่าวะกูก็ไม่รู้อะกูเดา แจ๊ะ อ่าเรียบร้อยกูก็อย่างนี้ อ่า ได้เหรอ demon ได้ได้ demon แล้วใช่ไหมครับโอเคก็เดี๋ยวผมกดกดตัว M กันนะครับน่าจะได้นะดูขวาล่างได้นะครับผมโอเค น่าจะได้แล้วหรือเปล่านะครับ demon demon ดูแป๊บ demon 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 เดี๋ยวว่าจะน่าจะอันนี้นะครับน่าจะอันนี้นะครับหรือเปล่า โอ้ได้ได้มาสองตัวเลยเหรอใช่ปะ โอ้ my god ได้มาสองตัวเลยนะครับโอเคต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนะครับก็น่าจะเป็นตัวที่แบบว่าเออเขาเรียกว่าไงอ่ะก็ก็มันเป็นด่านนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูด่านนะไม่เดี๋ยวผมคือถ้าพาไปดูด่านมันเดี๋ยวมันจะไม่เข้าใจเว้ยเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นเลยแล้วกันนะเดี๋ยวจะบอกด้วยว่าทำยังไงไอ้ skin สุดท้ายนะผมก็อันนี้เรียกได้ว่าเหมือนกูทำ skin กล้วยเอาตรงนะแต่ก็มันไม่ได้ยากขนาดถ้า skin กล้วยแต่น่าจะง่ายกว่านะมันก็คล้ายๆกันอ่ะให้เราหาอาวุธอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกนะว่าใช้อาวุธอะไรนะผมมันก็ไปดูกันเลยครับผม skin สุดท้ายแล้วน้องชายกดกดกดไลค์เป็นกำลังใจกูด้วยนะเข้าใจปะไอ้น้องชายที่รักของพี่เดี๋ยวไปดูอันต่อไปเลยครับผมน้องชาย โอเคทุกคนก็เนี่ยคือเป็นอันนี้คือสุดท้ายนะก็คือเราต้องเล่นยังไงก็ได้ให้เราได้แบบว่าเขาเรียกว่าไงไอ้ที่ปลาหิมะคือมันต้องเล่นยังไงให้มันได้นะครับผมแล้วก็เอามาปาไอ้ไอ้เนี่ยเขาเรียกอุกกาบาตหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ได้นะถ้าไม่ได้ก็ก็ไม่ได้ผมก็จะเล่นให้ดูจนกว่าจะได้เพราะผมก็ยังไม่ได้ skin เหมือนกันนะไอ้นี้ ทุกคนก็คือร้านนี้ไม่ได้นะแต่ผมไม่เป็นไรผมว่าจะเล่น วี พี แล้ว ไม่ได้ก็แค่ออกเข้าเซิร์ฟเข้าใหม่นะน่าจะง่ายสุดแล้วแหละเอาตรง สามสองหนึ่งเจ๊เอ๋อ๊ะปั๊บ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 เจ๊เออเอาใช่คนไม่นั่นเออ เออเอาคนเอา <laughs> เฉยเลย กี่ทีวะเนี่ยโอ้ยสี่ทีช้ามากโอเคเดี๋ยวผมจะจัดไปตอนเอ่อ ไปเล่นเซิร์ฟ วี พี เลยแล้วกันนะครับโอเค โอเคทุกคนก็คือมีน้องคนหนึ่งได้ไอ้นี่ครับผมเขาก็ปาให้มันดับเรียบร้อยก็คือเห็นไหมดูขวาล่างก็จะได้ทุกคนเลยเห็นไหมเยอะแต่ว่าโอ้โหก็วิธีการง่ายๆคือเราเข้ามาเซิร์ฟ วี พี นะครับแล้วก็ปรับไอ้ randomizer นะผมก็จะได้แล้วเราก็ reset ได้เลยนะ reset แบบหาคนสักประมาณเต็มเซิร์ฟก็ได้หาเพื่อนมาเต็มเซิร์ฟแล้วก็โอ้ย reset หาเพื่อนมาเต็มเซิร์ฟแล้วก็ reset เรื่อยๆจนได้ไอ้ snowball ก็ได้ขอบคุณน้องที่มาร่วมในครั้งนี้ขอบคุณนะรายชื่อก็สี่คนนี้เลยขอบคุณมากนะครับผมที่ให้ความร่วมมือก็ได้เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะให้ดู skin skin นี้มันเท่จริง skin นี้นะครับผมก็หา snowball มาปาใส่อุกกาบาตด่านนี้เท่านั้นนะครับก็แนะนำ วี พี น่าจะง่ายเซิร์ฟธรรมดามันหายากทุกคนตรงๆนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูโคตรเท่น่าจะนี้ครับผมนี่เท่ปะเท่ปะ เท่ปะเท่ปะน่าจะนี้เหรอมั้งใช่ปะ น่าจะนี้นะครับโอเคใช่แหละไม่มี skin อะไรเท่กว่านี้ไปแล้วนะครับ นี่เท่ปะ นี่โอ้โหยังเท่ครับทุกคนดูดิเย้แต่ว่าโอ้โหมึงจะหล่อไปแล้วเฮ้ย จะหล่อไปแล้วมั้งมันคือหรูยังไงหล่อไปแล้วเปล่า <laughs> โอเคผมก็คลิปนี้พี่ขอสามร้อยไลค์แล้วกันขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบในมาในคลิปนี้กูจะแทงเลย <laughs> น้องชายโอเคก็สำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า See you again tomorrow แล้วครับผมก็ลงคลิปทุกวันจันทร์ไม่ใช่ลงคลิปทุกวันพุธและวันอาทิตย์นะผมอย่าลืมมาติดตามต่อกันได้กูไม่ได้หายไปไหนแต่กูลงคลิปอ่าวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะอย่าลืมมาติดตามดูคลิปพี่ได้นะน้องชายโอเคก็สำหรับคลิปในวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันคลิปหน้า see you บ๊ายบายทุกคนครับผมก็ลองไปทำตามกันดูได้สำหรับห้า skin นี้นะไอ้น้องชายหำน้อยแต่กูว่าพวกมึงน่าจะทำกันหมดแล้วแหละเพราะว่ากูก็ทำคลิปช้ากว่าคนอื่นเขาอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็ดูคลิปพี่นะพี่ขอลองก็คลิปนี้พี่ขอตัวไปก่อนนะแล้วเจอกันคลิปหน้า see you ผมบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายครับผม อ่ะอันเนี้ยเอาโอเคแจกหนึ่งไป อ่ะ โอเคก็คลิปนี้พี่ไปแล้วเจอคลิปหน้า see you ผมบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆบ๊ายบายครับน้องชาย